หลังจากหนุ่มคนนี้ได้มาเที่ยวในประเทศไทยสองสิ่งนี้ก็เล่นเอาเจ้าตัวติดใจจนต้องเอ่ยปากชม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลย แต่ก่อนไปรับชมทางช่องต้องขอขอบคุณข้อมูลจากต้นคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ชาวต่างชาติรายนี้เขาเป็นชาวต่างชาติชาวฝรั่งเศส ซึ่งเขาได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรา โดยเขารู้สึกทึ่งและแปลกใจกับวัฒนธรรมในประเทศของเรามาก ไม่ว่าจะเป็นการใช้บริการรถไฟฟ้า MRT ที่มันทันสมัยและสะอาดสะอ้านมาก รวมถึงการขับรถบนถนนในประเทศไทยด้วยครับ โดยคลิปแรกเขาโพสต์คลิป พร้อมทั้งบรรยายถึงบรรยากาศที่เขาเห็นบนสถานีรถไฟใต้ดินว่า ฉันชอบความเงียบสงบ และการให้เกียรติกันในรถไฟใต้ดินกรุงเทพจัง นี่ฟังดูสิว่าในนี้มันเงียบแค่ไหน แต่ไม่ใช่เสียงเตือนนะ ในนี้ไม่มีใครคุยกันแม้แต่คนเดียว ผู้คนสนใจแต่งานของตัวเองมันน่าทึ่งมาก มันต่างจากนิวยอร์กและปารีส มันต่างจากทุกที่จริงๆ ฉันไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนเลย และสิ่งที่บ้าคือผู้คนในรถไฟฟ้าใต้ดินส่วนใหญ่ พวกเขาไม่มีหูฟังหรือ small talk แต่พวกเขาก็ยังเงียบและไม่คุยกันเลย พวกเขาแค่รอให้ถึงปลายทางของพวกเขาเท่านั้น และดูนี่สิ มีที่จับไว้ให้ด้วย มันดีสำหรับคนไทย แต่มันคงไม่เหมาะสำหรับผู้ชายตัวใหญ่แบบฉัน และดูพื้นสิ มันสะอาดสะอ้านมาก แถมยังมีประกาศทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษอีกด้วย มันสมบูรณ์แบบมาก ฉันแนะนำให้ผู้คนมาใช้บริการที่นี่ และนอกจากคลิปนี้ เขายังได้มีโอกาสพูดถึงการขับรถในประเทศไทยด้วยว่า บนถนนในกรุงเทพมันเงียบสงบ ฉันรักความจริงที่ว่าประเทศไทย คนไทยจะบีบแตรก็ต่อเมื่อมีเหตุผลจริงๆเท่านั้น ฉันคิดว่าฉันมีประสบการณ์ชอกช้ำมาจากฮานอย แต่ฉันไม่ได้หมายความว่าฉันเกลียดคนเวียดนาม ซึ่งในขณะที่หนุ่มต่างชาติรายนี้เดินไปบนถนนสายหนึ่งในกรุงเทพ เจ้าตัวบอกว่าดูสิ ฉันอยู่ท่ามกลางการจราจร แต่เสียงเดียวที่ได้ยินก็คือเสียงจากการขับรถ มันไม่มีเสียงบีบแตร และฉันไม่สามารถเปรียบเทียบกรุงเทพกับเวียดนามได้ เพราะที่นั่นทำให้ฉันรู้สึกรำคาญ เนื่องจากผู้คนบีบแตรเสียงดังตลอดเวลาโดยไม่มีเหตุผล ฉันคิดว่าบนถนนตอนนี้มันค่อนข้างคล้ายกับรถไฟฟ้าใต้ดินที่นั่นมันเงียบมาก ไม่มีใครพูดคุยกัน เช่นเดียวกับตอนนี้ที่ทุกคนอยู่บนถนนพวกเขาเพียงแค่ขับรถโดยไม่บีบแตร เหตุผลเดียวที่บางครั้งคนไทยบีบแตรก็เมื่อมีเหตุผลที่แท้จริงในการป้องกันอันตราย ฉันรักสิ่งนี้เพราะฉันคิดว่าการบีบแตรโดยไม่มีเหตุผลนั้นน่ารำคาญมาก ขอบคุณกรุงเทพ และไม่เพียงแต่กรุงเทพเท่านั้นที่ไม่บีบแตรในเชียงใหม่ที่ฉันเคยไปที่นั่นก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน และจากคลิปของชาวต่างชาติรายนี้ ก็ได้มีผู้คนเข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากครับ เรามาเริ่มกันที่คลิปบนรถไฟใต้ดินกันก่อนเลยนะครับ มีคนแสดงความคิดเห็นว่าที่เงียบเพราะเราไม่ต้องการรบกวนกันและกัน มันคือมารยาทของคนไทย อีกความเห็นนะครับบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนากว่ายุโรปมากแล้ว จากนั้นก็ได้มีคนไทยเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับความเห็นเมื่อสักครู่ว่า อย่าพูดแบบนั้นสิอายเขา บ้านเขามีก่อนเรามาหลายสิบปีแล้ว บ้านเราเพิ่งจะมีมันเลยใหม่สะอาดกว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เพราะเราสู้รบกับคนที่ทำงานมาเหนื่อยมากพอแล้ว เลยอยากอยู่แบบสงบสงบบ้างบางคนก็บอกว่าการคุยกันเสียงดังในที่สาธารณะ คนไทยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเกลียดไร้มารยาท แต่ถ้าคนจีนอยู่นะ ไม่มีทางสงบ เสียงดังน่ารำคาญ น่ารังเกียจมาก อีกคนก็บอกว่า ส่วนมากเดินทางไปคนเดียวเลยไม่รู้จะคุยกับใคร บางคนก็บอกว่า คนอื่นเงียบเราก็ต้องเงียบ ไม่งั้นสายตาทุกคู่จะมองมาที่เรา อีกคนบอกว่าที่เงียบเพราะฉันหลับจนเลยสถานี อีกคนก็บอกว่าบางครั้งกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ใช้บริการรถไฟพวกเขาก็เสียงดัง แต่ก็นั่นแหละ ฉันคิดว่าพวกเขากำลังพูดคุยกันอย่างมีความสุข อีกคนบอกว่าครั้งหนึ่งเคยคุยกับเพื่อน แต่ก็ไม่ได้พูดเสียงดังมาก แต่แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีมารยาทเฉยเลย อีกความเห็นบอกว่าเสียงดังเดี๋ยวโดนผู้คนในนั้นด่าด้วยสายตาอีกความเห็นบอกว่าเสียงดังก็กลัวคนอื่นรำคาญ ทำงานมาก็เหนื่อยแล้วขออยู่เงียบๆดีกว่า อีกคนนะครับเขาบอกว่าไม่เพียงแต่รถไฟใต้ดินนะที่เงียบ บนถนนก็เช่นกัน เพราะในขณะที่การจราจรบ้าคลั่งแต่รถยนต์ไม่ค่อยบีบแตรเลย อีกคนก็บอกว่าเพราะนี่มันเป็นมารยาทขั้นพื้นฐานของคนไทย อีกคนก็บอกว่าต้องเงียบไว้กลัวคนอื่นรำคาญ และมันก็เป็นช่วงเวลาที่เราต้องใช้สมาธิด้วยเดี๋ยวเลยสถานี อีกคนก็บอกว่าแม้กระทั่งเสียงแตรคนไทยก็ยังไม่บีบเลย คนต่อไปบอกว่าถ้าฉันสวมหูฟังฉันจะไม่ได้ยินอะไรเลย แม้กระทั่งเสียงประกาศของสถานี อีกคนบอกว่าที่นั่นเงียบและสะอาดมาก ความเห็นต่อไปครับบอกว่าแค่เสียงแจ้งเตือนไลน์ดัง ฉันก็รู้สึกผิดแล้วจนต้องรีบปิดเสียงในทันที อีกคนก็บอกว่าในประเทศไทยการเคารพผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญมาก และการเคารพผู้สูงอายุก็เป็นสิ่งสำคัญมากเช่นกัน บางคนบอกว่าด้วยพื้นฐานแล้วถ้าคนไทยอยู่ในพื้นที่สาธารณะเล็กๆ คนไทยจะเงียบเพราะพวกเขาจะรู้สึกรำคาญกับเสียงดัง และรู้สึกว่าพวกเขาไม่มีมารยาทถ้ามีคนเริ่มสนทนา คนต่อไปนะครับเขาคอมเมนต์ว่าชาวต่างชาติอาจเข้าใจผิดว่าคนไทยเป็นเหมือนคนจีน แต่จริงๆแล้วคนไทยค่อนข้างขี้อาย และเลือกที่จะเงียบในที่สาธารณะ บนรถไฟหรือในร้านอาหาร อีกความเห็นก็บอกว่า เพราะคนไทยมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่พวกเขาเรียกว่าความเกรงใจ คนต่อไปครับบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่มีความเคารพและมีมารยาทไม่เพียงแต่จะเงียบในรถไฟใต้ดินเท่านั้น แต่พวกเขายังเข้าคิวเพื่อรอเข้ารถไฟฟ้าใต้ดินอีกด้วย อีกคนครับบอกว่าในเอเชียผู้คนเคารพซึ่งกันและกันในประเทศจีนสิงคโปร์เกาหลีญี่ปุ่น พวกเขาไม่ได้พูดคุยกันในรถไฟ อีกคนก็บอกว่าฉันไม่เข้าใจเลยในประเทศของคุณที่มีทุกอย่าง แต่มันไม่สะอาดและมีกลิ่นไม่ดี แถมคนก็ไม่ดีเหมือนในคนไทย เจ้าของคลิปก็มาตอบว่านั่นอาจจะเป็นเพราะการศึกษา อีกความเห็นก็บอกว่าถูกต้องฉันอยากจะบอกคุณจริงๆ ทุกครั้งที่ขึ้นรถไฟรถบัสหรืออะไรก็ตามที่ปกติคนไทยไม่ส่งเสียงดังก็เพราะว่ามันหยาบคายในที่สาธารณะ เจ้าของคลิปก็ตอบกลับไปว่าฉันรักสิ่งนี้ที่ทุกคนเคารพซึ่งกันและกัน อีกคนก็บอกว่าฉันเป็นคนไทยเมื่อเราอยู่ในที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็น BTS Sky 10 หรือบนเครื่องบินเราจะไม่พูดเสียงดังกินขนมและไม่รบกวนคนอื่น เราเรียนรู้สิ่งนี้มาตั้งแต่เด็ก อีกคนบอกว่าไม่ว่าจะอยู่บนรถโดยสารแบบไหนที่ประเทศไทยก็ต้องรักษามารยาทห้ามส่งเสียงดังมันเป็นกฎที่คนไทยที่ทุกคนรู้ดี อีกคอมเมนต์บอกว่ามารยาทและความรับผิดชอบต่อสังคม เป็นสิ่งที่เราได้รับการสอนทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน ต่อไปเป็นความเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความเห็นในคลิปเกี่ยวกับการบีบแตรบนถนนในประเทศไทยนะครับ ความเห็นนี้เขาบอกว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์มา 2 ปีใช้แตรไปแค่ 2 ครั้งเท่านั้น ซึ่งครั้งแรกผมไปซักผ้า แล้วตะกร้าเผลอโดน ส่วนครั้งที่ 2 ทะเลาะกับเมีย ผมเลยบีบแตรไป 1 ที รวมแล้วเป็น 2 ครั้ง จากนั้นก็ได้มีคนมาคอมเมนต์ต่อจากคอมเมนต์เมื่อสักครู่ว่า ใช่เลยนี่ 5 ปีเราบีบแตรไปแค่ 1 ครั้งเอง กระเป๋าเผลอไปโดน 10 ที เคิร์นเลยคนมองเยอะ อีกคอมเมนต์ก็บอกว่าการบีบแตรในประเทศไทยมันเป็นเหมือนการส่งสารท้ารบ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าแตรมีไว้ใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้น ถ้าไม่ฉุกเฉินเท่ากับมีเรื่อง อีกคนก็บอกว่าประเทศไทยผู้คนอ่อนไหวนะ ได้ยินเสียงแตรไม่ได้เลย คนต่อไปคอมเมนต์ว่าที่ประเทศไทยแตรมีไว้กดบีบให้ศาลพระภูมิข้างทาง และต้นไม้ที่ผูกผ้าสามสีเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าที่ประเทศไทยบีบแตรไม่ได้เลย ถ้าบีบแตรถนนจะกลายเป็นเวทีมวยทันที อีกคนก็คอมเมนต์ว่าจริงๆ แตรรถที่ดัง 10 ครั้งมีแค่ครั้งเดียวที่กดเตือนรถพุ่งออกจากซอยที่ไม่ดูทาง ส่วนที่เหลือ 9 ครั้งคือเปิดไฟเลี้ยวแต่เผลอไปกดโดนเพราะมันอยู่ใกล้กัน อีกคนก็คอมเมนต์ติดตลกว่าคนไทยไม่เน้นบีบแตรแต่เราเน้นกรี๊ด คนต่อไปก็คอมเมนต์ว่าในประเทศไทยถ้าได้ยินเสียงแตรเมื่อไหร่ให้เตรียมวิ่งเลย อีกคนก็คอมเมนต์ว่าตั้งแต่เกิดมาผมบีบแตรไปไม่เกิน 5 ครั้งที่เหลือก็กรี๊ดเอา คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าที่นี่แค่เปิดไฟสูงเตือนเขาก็ท้าต่อยแล้วจากประสบการณ์จริง อีกคนบอกว่าบีบแตรในประเทศไทยจะใช้แค่เฉพาะจำเป็นจริงๆเท่านั้น คนต่อไปคอมเมนต์ว่าแตรมันคือสัญญาณรบนะไม่ใช่สัญญาณเตือน อีกคอมเมนต์บอกว่าแตรรถในเมืองไทยพวกเราเอาไว้ใช้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น และนี่ก็คือวัฒนธรรมไทยที่มันสร้างความประทับใจให้กับชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ คุณผู้ชมฟังแล้วมีความเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไร คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ